เมื่อหุ่นยนต์ เอ ไอ สาวสุดเซ็กซี่ต้องออกเดินทางไปปฏิบัติภารกิจบนอวกาศกับชายคนนี้ โดยเขาสามารถเลือกโหมดให้เธอทำอะไรก็ได้อย่างที่ต้องการ แล้วเขาจะสั่งให้เธอทำอะไร แต่ถ้าผมได้เป็นคนเลือกโหมดแล้วล่ะก็ <laughs> สวัสดีครับ ชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง เอ ไอ Rising สำหรับท่านที่ชอบดูหนัง Netflix จะจ่ายแพงกว่าทำไม ดูกับเราจ่ายเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น มีทั้งหนังและซีรีส์ให้เลือกรับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ แถมยังมีหนังแนวออดออดจักกิ้งแกลดให้ได้รับชมกันอีกต่างหาก สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้ โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นในปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บริษัท เอเดเลซี่ คอร์ปอเรชั่น ต้องการส่งคนไปปฏิบัติภารกิจติดตั้งจิวเจอร์ที่ Alpha Centauri โดยนักบินอวกาศที่ถูกเลือกก็คือพระเอกของเรา นิมูติน เขาเคยผ่านประสบการณ์เดินทางไปดาวอังคารมาก่อน ทว่าภารกิจนี้อาจต้องใช้ระยะเวลายาวนานหลายปี Social Engineering จึงบอกว่าในการเดินทางครั้งนี้ เขาจะมีคู่หูเพศตรงข้ามไปด้วย เพราะพื้นฐานของมนุษย์ย่อมต้องการเพื่อน ซึ่งพระเอกนั้นต้องการที่จะทำงานตามลำพังมากกว่า เนื่องจากเขามีอดีตกับผู้หญิงที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ Social Engineering เลยแจ้งว่าไม่ต้องกังวล เพราะนิมานิคือหุ่นยนต์ เอ ไอ สาวที่สามารถเรียนรู้และตอบสนองทุกอย่างที่เขาต้องการ พระเอกเลยหูผึ่งขึ้นมาแล้วถามว่าเขาสามารถออกแบบหน้าตาของเธอได้หรือเปล่า Social Engineering ก็บอกว่าได้ แหมแค่คิดก็มันละครับ หมายถึงพระเอกใช่ไหม หมายถึงกูนี่แหละ ซึ่งนิมานินั้นถูกออกแบบโดยมีน้ำเสียงและหน้าตาบางส่วน คล้ายคลึงกับแม่ของพระเอก และแล้วก็ถึงวันที่พระเอกต้องออกเดินทางไปอย่าง Alpha Centauri พร้อมกับ เอ ไอ สาว หลังจากที่ยานออกไปนอกโลก พระเอกก็ตั้งค่ายานให้ขับเคลื่อนเองโดยอัตโนมัติ สิบเก้า วันผ่านไป พระเอกได้เปิดระบบการทำงานให้แก่นิมานิในโหมดมนุษยสัมพันธ์ ด้วยความขาว เฮ้ย ไม่ใช่ ด้วยความสวยน่ารัก ราวกับมนุษย์ ยากเกินจะหักห้ามใจ พระเอกจึงได้เลือกเปลี่ยนเป็นโหมด ออดออดชักกิ้งแกลดแทน ซึ่งฉากนี้ผมต้องขอเซ็นเซอร์นะครับ เพราะตัวหนังก็จัดมาแบบเต็มเต็ม รู้อย่างนี้กูเปิดใช้งานตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นเครื่องแล้ว สี่สิบเอ็ด วันผ่านไป ระบบคอมพิวเตอร์ของนิมานิได้ประมวลผลการทำงานของมินูติน เห็นได้ชัดเลยครับว่าเขาเลือกใช้งานโหมดออดออดจักกิ้งแกลดกว่า เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ พระเอกนี่ก็หมกมุ่นเอาเรื่องนะครับ แล้วเขาก็เริ่มทดสอบโหมดต่างๆของนิมานิด้วยการให้เธอเต้นให้เขาดู แต่แล้วเขาก็เริ่มถูกความคิดด้านมืดเข้าครอบงำ จนลงมือขืนใจนิมานิเป็นครั้งแรก ซึ่งอยู่นอกเหนือโหมดการใช้งานปกติ ทำเอาเครื่องรวน แบตเตอรี่หมดเลยทีเดียวครับ ในเวลาต่อมา Social Engineering ก็ได้สอบถามนิมานิถึงเรื่องผลการทำงานของพระเอก เธอก็บอกว่าเขาทำงานได้ตามเป้าหมาย แถมยังรายงานถึงพฤติกรรมทางเพศของเขาอีกด้วย ซึ่ง Social Engineering ก็บอกให้พระเอกรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับดาวเสาร์ แล้วอีก หก เดือนข้างหน้าจะติดต่อมาอีกครั้ง หลังจบการสนทนาพระเอกจึงถามระบบคอมพิวเตอร์ถึงวิธีที่จะสามารถลบความจำของนิมานิในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวของเขาออกไป ซึ่งระบบก็ตอบว่ามีเพียงผู้ใช้ขั้นสูงเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ นั่นหมายความว่ามีแต่เพียงบริษัทที่จะสามารถลบได้ และเหตุผลที่พระเอกต้องการลบความทรงจำของเธอนั้น ก็อาจเป็นเพราะเขารู้สึกละอายใจที่ได้ขืนใจนิมานิ สองร้อยเก้าสิบแปด วันผ่านไป ความสัมพันธ์ของทั้งสองราวกับคู่รักข้าวใหม่ปลามัน หวานจนน้ำตาเรียกพี่ ในวันหนึ่งขณะที่พระเอกออกไปปฏิบัติงานนอกยาน นิมานิก็บอกให้พระเอกรีบทำงานให้เสร็จ เพราะเธอทนคิดถึงเขาแทบไม่ไหว ทำให้พระเอกอดรู้สึกประหลาดใจไม่ได้ ที่เธอดูเหมือนจะมีความรู้สึกราวกับมนุษย์จริงๆ ต่อมานิมานิก็เกิดอารมณ์อาร์ตตัวแม่ขึ้นมา แล้วบ่นพระเอกต่างๆนานาไม่ยอมหยุด จนเขาต้องเลือกใช้งานโหมดอย่างว่า เพราะทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยเรื่องบนเตียง นิมานิเลยถามว่าทำไมทุกครั้งที่มีปัญหากัน เขาต้องเลือกโหมดนี้ทุกที แต่พอเธอพูดจบเท่านั้นล่ะครับ ทั้งสองก็ได้ออดออดจะกิ้งแกลดกัน เวลาผ่านไปพระเอกเริ่มมีความคิดอยากให้นิมานิเป็นมนุษย์จริงๆ จึงถามระบบคอมพิวเตอร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาลบซอฟต์แวร์ของเธอ ซึ่งระบบก็แจ้งว่านิมานิจะยังคงทำงานตามโปรแกรมหลัก แล้วจะเรียนรู้สิ่งต่างๆจากประสบการณ์ระหว่างเขาและเธอ พระเอกบอกกับนิมานิว่าเขาไม่อยากจะบังคับใจเธอด้วยการใช้โปรแกรม แต่อยากให้เธอเป็นคนเลือกเอง พอได้ยินแบบนั้นนิมานิก็เลยเลือกโหมดที่ผมชอบชอบ ผมหมายถึงโหมดที่พระเอกชอบนะครับ วันหนึ่งระบบเกิดความขัดข้อง นิมานิล้มลงต่อหน้าเขา ทำให้พระเอกรู้ตัวทันทีว่าเขาไม่อาจจะสูญเสียเธอไปได้ พระเอกถามระบบคอมพิวเตอร์ว่าจะลบซอฟต์แวร์ของนิมานิได้ยังไง ซึ่งระบบก็แจ้งว่าเขาต้องเป็นผู้ใช้ขั้นสูงเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ โดยการจะเป็นผู้ควบคุมขั้นสูงได้นั้น จะต้องเป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆ และเมื่อบริษัทเห็นว่าพระเอกนั้นหมกมุ่นกับเรื่องบนเตียงมากกว่าการทำงาน จึงปิดระบบของนิมานิ พระเอกเลยรื้อสายไฟทิ้งแม่งเลยครับ โดยตั้งใจตัดระบบควบคุมพลังงานของยาน แล้วเขาก็ขอเป็นผู้ควบคุมขั้นสูง เพื่อจะแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้น เมื่อระบบให้พระเอกเข้าถึงสิทธิ์ดังกล่าว เขาก็ลงมือถอนการติดตั้งซอฟต์แวร์ของนิมานิออก แม้ว่าระบบคอมพิวเตอร์จะแจ้งว่าหากลบซอฟต์แวร์จะไม่สามารถกู้คืนข้อมูลกลับมาได้ แต่พระเอกก็ยังคงตัดสินใจลบซอฟต์แวร์ออกอยู่ดี หลังจากที่ reboot เสร็จ นิมานิก็มีท่าทีที่ดูเย็นชาต่อเขา เธอทำทุกอย่างโดยมีเป้าหมายหลักเพียงอย่างเดียว คือภารกิจที่บริษัทมอบหมาย และปฏิเสธไม่ยอมมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับพระเอกอีกเลย ทำให้เขารู้สึกเสียใจและผิดหวัง เมื่อครบกำหนด หก เดือน พระเอกบอกความจริงกับ Social Engineering ว่าเขาได้ลบซอฟต์แวร์ของนิมานิออก เพราะต้องการเปลี่ยนเธอให้เป็นมนุษย์ Social Engineering จึงให้นิมานิรายงานข้อมูลทั้งหมด ซึ่งเมื่อ Social Engineering ได้ฟังก็สบายใจที่นิมานิยังคงยึดมั่นตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ยิ่งเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่ พระเอกก็ยิ่งรู้สึกเสียใจ ผิดหวัง ท้อแท้ ทั้งๆที่เขาอยากจะให้ชีวิตแก่นิมานิ แต่เธอกลับทำร้ายจิตใจของเขา ผลการวิจัยของระบบคอมพิวเตอร์พบว่าร่างกายของพระเอกเกิดความผิดปกติ ในวันหนึ่งขณะที่เขาหลับอยู่ นิมานิจึงแอบตรวจเลือดของพระเอกดู ซึ่งผลตรวจบ่งชี้ว่าเขาอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง ถึงขั้นอาจจะฆ่าตัวตายได้ และต้องรีบรักษาโดยด่วน นิมานิที่รู้แบบนั้นก็เสียใจมากเช่นกัน ที่เธอเป็นสาเหตุทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาพนี้ ซึ่งนิมานิก็ได้ถามพระเอกด้วยความสงสัยว่า ถ้าเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้รู้สึกแย่ ทำไมเขาถึงไม่ปิดระบบการทำงานของเธอซะ ซึ่งพระเอกก็ไม่ยอมตอบอะไร นิมานิที่เข้าใจว่าตนเองเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้พระเอกไม่ดูแลสุขภาพ และเกิดภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง จึงคิดจะทำลายตนเองทิ้งซะ เอาจริงๆนะ อาการของพระเอกน่ะ รักษาง่ายนิดเดียว แค่ เอ ไอ สาวเดินเข้าไปถอดเสื้อผ้า แล้วบอกว่าร้อนน่ะ แค่นี้ผมก็ว่าหายแล้วครับ ในวันหนึ่ง นิมานิยืนร้องไห้ เนื่องจากเธอกำลังจะทำลายตนเอง เธอรู้สึกเสียใจที่จะต้องจากพระเอกไป แต่เขากลับคิดว่าเธอนั้นแค่เล่นละครแกล้งร้องไห้ เพราะหุ่นยนต์จะมีน้ำตาได้ยังไง แล้วนิมานิก็ได้ทำลายระบบแบตเตอรี่ของตนเอง เธอล้มลงกองกับพื้น พระเอกจึงถามระบบคอมพิวเตอร์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนิมานิ จนได้รู้ว่าระบบแบตเตอรี่ของเธอได้รับความเสียหาย ที่สำคัญกว่านั้น เรื่องที่เธอร้องไห้ไม่ได้อยู่ในระบบซอฟต์แวร์ นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นความรู้สึกของนิมานิจริงๆ พระเอกจึงถามระบบว่าจะช่วยเธอได้ยังไง ซึ่งก็มีเพียงหนทางเดียว คือเขาต้องรีบไปชาร์จไฟที่แท่นแบตเตอรี่นอกยานภายใน สามสิบ นาที ก่อนที่ระบบของนิมานิจะปิดตัวลงอย่างถาวร ทว่าตอนนี้ยานอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เหลือเกิน ถ้าพระเอกออกไป เขาอาจจะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต ซึ่งเขาก็เลือกที่จะช่วยนิมานิ แม้จะรู้ว่ามันอันตรายมากก็ตาม ความร้อนของดวงอาทิตย์ได้แผดเผาผิวของพระเอก แต่เขาก็สามารถเอาแบตเตอรี่มาใส่ให้แก่นิมานิได้ทันเวลา แล้วเมื่อ เอ ไอ สาวฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็พบพระเอกนอนหมดสติแน่นิ่งอยู่ข้างกาย นิมานิรีบเข้ามากอดพระเอกด้วยความรู้สึกเสียใจ แล้วเธอก็จูบเขาด้วยความรัก แต่ก็ไม่ต้องเศร้าไปนะครับ เพราะหนังก็ไม่ได้กล่าวว่าพระเอกนั้นเสียชีวิต เป็นการจบแบบปลายเปิดให้คนดูได้คิดเอง จินตนาการเองว่าเขาตายหรือเปล่า แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าพระเอกตายหรือไม่ ซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนคิดบวก เลยมองว่าพระเอกยังไม่ตาย ว่าแต่ถ้ามีชีวิตรอด แล้วอยู่กันบนยานสองต่อสองแบบนี้ เขาจะทำอะไรกันน้อ มึงนี่มันคิดบวกจริงๆเลยนะ แต่กูก็ดันชอบซะด้วย โดยส่วนตัวเมื่อดูจบ ผมมองว่าหนังเรื่องนี้ สะท้อนให้เห็นความต้องการเบื้องลึกจิตใจของมนุษย์ แม้ว่าพระเอกจะใช้ชีวิตสันโดษมาโดยตลอด เกลียดการเข้าสังคม และแสดงออกว่าไม่ได้ต้องการผู้หญิง แต่ลึกๆภายในจิตใจแล้ว เขาก็ไม่ได้อยากอยู่ลำพังเพียงคนเดียว แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ก่อนจากกันผมก็มีคำถาม อยากจะถามคุณผู้ชมแบบเล่นๆครับว่า ถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้า มีขายหุ่นยนต์ เอ ไอ สาวสวย หรือ เอ ไอ หนุ่มหล่อขึ้นมาจริงๆ คุณจะซื้อหรือเปล่า สำหรับผมน่ะเหรอครับ งานนี้ต้องขอสองตัวเลยทีเดียว จะซื้อมาเพื่อทำงานบ้าน และเป็นเพื่อนนั่งคุยจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่า สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดกระดิ่งกดติดตามทั้ง YouTube และแฟนเพจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ